ว้าวพอดี สวัสดีค่ะที่เราทุกคนกลับมาเจอกันนะคะ ที่ช่อง Amy kitiya นะคะ ซึ่งวันนี้ตื่นเต้นมากคงจะเห็นชื่อคลิปกันไปแล้วนะคะ ว่าเราเนี่ยมาที่หัวหินนะคะ ซึ่งเราอ่ะไม่ได้มาเที่ยวหัวหินคือนานมากแล้วพิเศษกว่าก็คือรอบนี้ก็คือดิฉันมีลูกแล้วจ้าก็คือเอาลูกมาเที่ยวนะคะ แล้วก็โรงแรมที่แอมมาพักกับทุกคนอยากให้ทุกคนดูมากเลยตอนแรกเราก็เอ๊ะโรงแรมในเมืองจะเป็นยังไงนะเพราะปกติก็จะนอนติดทะเลใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้อยากเปลี่ยน feel ก็คืออยากนอนในตัวเมืองเพราะว่าในตัวเมืองเขาจะมีตลาดโต้รุ่งมีแบบห้างมีอะไรอย่างเงี้ยให้เราเดินเนาะแล้วก็ห่างจากทะเลก็แค่700 เมตรนะคะคือไม่ไกลเลยแล้วที่สำคัญก็คือราคาดีมากแล้วห้องก็คือเวอร์วังมากแต่ราคาก็คือดีแอมมาพักนะคะที่โรงแรม Maven Stylish นะคะซึ่งที่เนี่ยอยู่ในตัวเมืองเลย location ดีมากอ่ะไม่รอช้าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงว่าห้องเนี่ยเป็นยังไงแล้วเขาเนี่ยมีเตียงเด็กให้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่พาลูกมาเที่ยวเนี่ยก็คือเขามีเตียงแบบเซตให้เราด้วยนะซึ่งแบบดีงามมากอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องกันจ้ะนี่ซึ่งเราก็พาน้องถิงถิงมาด้วยนะคะนี่เดี๋ยวจะพาชมห้องทุกคนซึ่งห้องเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบมีโซนนะคะเป็นโซนแบบ living room ด้วยนะคะแล้วก็ชิลมากอ่ะขอเลื่อนลูกไปด้วยแล้วกันนี่ค่ะตรงนี้นะคะก็จะมีแบบเป็นเตียงสำหรับเด็กน้อยเลยนะคะแล้วก็นี่ทุกคนคือความน่ารักของโรงแรมนะคะก็คือเขาเขียนเลยว่า Welcome คุณแมมมี่กับ Family นะคะแล้วก็แบบเป็นวิวแบบสบายๆเนาะห้องน้ำสวยมากมีทั้ง bathtub นะคะแล้วก็มี shower ด้วยแล้วก็จะเป็นแบบมุมกระจกใหญ่ๆนะทุกคนต่อมานะคะจะพามาชมนะคะเป็นห้อง deluxe นะคะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นห้องแบบ feel แบบ Family อยู่กันได้อะไรเงี้ยก็จะเป็นห้องแบบติดกันเลยทุกคนซึ่งห้องนี้นะคะจะเห็นเป็นวิวเมืองสวยมากนี่เข้ามานะคะก็จะเป็นเตียงแบบนี้แล้วเขาก็จะมีโซนแบบว่านั่งเล่นดูทีวีอะไรอย่างนี้เนาะห้องน้ำนะคะก็จะเป็นแบบ shower แบบใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะจุกๆนะจ๊ะไปอาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะหลังจากออกไปทานข้าวเย็นนะทุกคนแต่ว่าขอเมาส์มอนิดนึงนะบอกได้เลยนะคะว่ามาทะเลเนี่ยอากาศมันก็ร้อนเนาะแดดก็แรงนะคะทั้งแบบกิจกรรมกลางแดดออกกีฬาหรือว่าออกกิจกรรมต่างๆหรือแม้กระทั่งเวลาที่เราเล่นโทรศัพท์นะคะหรือว่าเล่นคอมเนี่ยพวกนี้เราโดนแสงทั้งหมดจะก่อให้เกิดริ้วรอยนะคะหน้าหมองคล้ำก็อาจจะเป็นฝ้ากระได้เนาะเพราะฉะนั้นนะคะแอมจะทาครีมกันแดดนะคะตัวที่แอมชอบมากๆก่อนออกไปนะคะนั่นก็คือโจจินะคะนี่เขาจะเป็นตัว Light Up UV Essence นะคะแล้วก็ SPF เนี่ย50บวก PA 4บวกเลยนะคะเนื้อเนี่ยดีมากๆนะทุกคนไม่ทำให้รองพื้นเปลี่ยนสีนะคะซึ่งเขาจะเป็นแบบ feel เขาเรียกว่าอะไรกันแดดเนื้อน้ำนมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะซึมเข้าผิวไปเลยนะคะแล้วก็ให้ผิวเนี่ยมันดูผ่องๆขึ้นมานะคะสังเกตว่าอันนี้คือด้านที่ทาแล้วนะคะกับด้านที่ยังไม่ได้ทานะคะก็คือสีต่างกันเลยเนาะตัวนี้ค่ะแนะนำเลยนะคะสำหรับใครออกแดดนะคะกิจกรรมกลางแดดแล้วไม่ชอบหน้ามันหรือว่าเป็นคนที่ผิวอุดตันง่ายนะเพราะว่าตัวเนี้ยเขาไม่ทำให้ผิวอุดตันนะคะแล้วก็ ช่วยให้หน้าเนี่ยดู bright มากขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเนื้อเกลี่ยง่ายนะคะไม่มันป้องกัน blue light แสงสีฟ้านะคะจากคอมหรือว่าจากมือถือนะคะแล้วก็ยังช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะนะคะแล้วก็แสงแดดทั้ง UVA แล้วก็ UVB ให้ดูผิวแบบใกล้ๆนะคะหลังจากที่ทาแล้วจะสังเกตได้เลยนะว่าผิวเนี่ยก็คือจะซึมเข้าไปเลยนะคะแล้วก็ช่วยให้หน้า bright มากขึ้นนอกจากเป็นกันแดดแล้วนะคะเขาก็ยังมีบำรุงด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนนะคะหรือว่าอะโลเวล่านะคะแล้วก็ grape extract มี rose water ด้วยนะคะทั้งหมดนี้เนี่ยจะช่วยลดเลือนริ้วรอยผิวกระจ่างใสมากขึ้นช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะแล้วก็ให้ผิวชุ่มชื้นแอมเนี่ยจะแปะเพจไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะสามารถไปหาซื้อกันได้นะแอมก็จะลงกันแดดตัวนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาจ้าบรรยากาศหัวหินนะคะ ในตอนที่ยังไม่กลางคืนทุกคนมันก็จะมีซอยแบบพวกบาร์ต่างๆนะคะเยอะมากอ่ะแต่เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะจ๊ะถึงร้านอาหารแล้วค่ะร้านนี้นะคะมันจะเป็นในตัวโรงแรมทุกคนเขาจะอยู่ในตัวโรงแรมนะคะพุทธรักษานะคะชื่อว่าร้าน Ocean Side นะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะซึ่งวิวดีมากติดทะเลยิ่งทานอาหารเช้าที่นี่นะยิ่งฟินเพราะว่าจะเห็นแบบ ทะเลแบบจริงๆจังๆทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะนี่ทุกคนอันนี้คือบรรยากาศของที่ร้านนะคะสวยมากดูดิ แบบชิลเวอร์เห็นแบบทะเลแบบนี้นานมากแล้วนะที่เราไม่ได้มา feel ทะเลแบบนี้นะคะสวยมาก พาดิงๆมาเที่ยวทะเลนะคะเป็นไงลูก enjoy ไหม enjoy ไหมคะ อุ้ยมีเด็กโดดน้ำด้วย อู้ชอบดู ชอบอ่ะ โอ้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  อาหารมาแล้วค่ะ บอกเลยว่าวิวก็คือดี และแบบอาหารก็คือน่ากินคิดถึงการทำคลิปแบบนี้มากเลยทุกคนใครคิดถึงบ้างซึ่งมีหลายคนก็ถามว่าแบบพี่แอมไม่ทำคลิปแล้วหรออะไรเงี้ยก็ยังทำอยู่นะจ๊ะแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้ฉันมีลูกฉันก็ต้องเลี้ยงลูกฉันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะนี่เดี๋ยวจะทานนะคะ อันนี้ก็จะเป็น feel แบบ อะโวคาโดสลัดเนาะ อร่อยมากพาแม่มาเที่ยวนะคะสนุกไหมคะ <laughs> ใครมาหัวหินนะคะถ้าอยากมาแบบชิลๆดูบรรยากาศดูทะเลอย่างเงี้ยร้านนี้ก็แนะนำเลยแล้วก็ ใครมาพักที่นี่โรงแรมที่นี่ก็จริงๆก็โรงแรมที่นี่ก็ดีนะทุกคนแต่ว่าราคาก็จึ้งอยู่นะ ห้องหนึ่งก็เป็นหมื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าห้องดีมาก อร่อยมากถึง10ไปเลยจ้าทุกคนตอนนี้คือมืดแล้วนะคะซึ่งจะบอกว่าหน้าฉันก็คือยัง ได้อยู่ยังเป๊ะอยู่นะจ๊ะไม่ทาแป้งก็คือยังรอดปกติก็คือถ้าไม่ทาแป้งเนี่ยก็คือสังขยาพังไปแล้วแต่ตอนนี้ก็คือหน้ายังปัวอยู่นะจ๊ะซึ่งจะบอกได้เลยว่าไม่ได้มาทะเลนะคะ ไม่ได้มาทะเลกับแม่กี่ปีละ มากันครั้งสุดท้ายจำไม่ได้ว่ามาเมื่อไหร่ทุกคน ซึ่งแบบนานมาก ซึ่งครั้งนี้บอกตรงนะว่าถ้าไม่มีถิงถิงอ่ะก็คือแม่ไม่มาด้วยนะจ๊ะ ครั้งนี้ก็คืออ้างถิงถิงว่าแบบพาถิงถิงมาเที่ยวแม่ก็เลยมา ซึ่งปกติถ้าแบบแอมจะไปไหนแม่ก็เลยบอกว่าไปเลยลูกแม่จะอยู่บ้านแม่ไม่ไป แต่รอบนี้ก็คืออ้างถิงถิงมาด้วยนะแม่ก็เลยมา ใครเป็นบ้างก็คือหลานรักหลานมากกว่าลูก มีใครเป็นบ้างบ้านไหนเป็นคอมเมนต์มาหน่อยนะจ๊ะ Good morning เช้านี้นะคะ ซึ่งเช้านี้ที่สดใส เจ้าเด็ก เจ้าเด็ก ทำไมเจ้าเด็กทำหน้าแบบนี้เพิ่งตื่นเหรอ ยิ้มให้แม่หรือยัง ยิ้มให้ยังคะ ยิ้มให้ยังคะยังทำหน้างงอยู่ กิจกรรมของคุณแม่ยามเช้านะคะ นอกจากอาบน้ำล้างหน้าก็คือ ปั๊มนมจ้ะ งงละสิปั๊มนมคืออะไร ตื่นเช้ามานะจ๊ะก็คือจะปั๊มนมทุกเช้านะคะ หลายคนก็จะถามมาว่าพี่แอมใช้เครื่องปั๊มนมยี่ห้ออะไรนู่นนี่นั่น สารภาพตามตรงว่าแอมอะใช้ทั้งหมด 3 อันนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากให้แอมแบบมารีวิวเกี่ยวกับการปั๊มนมนะคะ ก็สามารถ request กันมาได้นะคะ เดี๋ยวขอไปปั๊มนมแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวลงไปกินข้าวกันนะคะ นี่มาถึง breakfast นะคะที่โรงแรมนะคะ ซึ่งที่นี่ก็คือ breakfast ดีงามมากทุกคนมีทุกอย่างเลย แล้วก็มีโซนนู้นด้วยนะคะอู้ พะแนงนะคะ แล้วก็มีผัดผัก โอ้ยชอบกินมากผัดผักแบบนี้ แล้วมองลงไปก็จะเห็นวิว ชิลมากตักข้าวมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ก็คือปกติจะกินข้าวไป vlog ไปคุยนู่นคุยนี่ แต่ตอนนี้ก็คือกินข้าวไปคุยกับลูกไปจ้ะ <laughs> ถิงถิงคุยกับแม่ไหมลูก ถิงถิงคุยกับแม่ไหมคะอันนั้นแน่ใครเอ็นดูถิงถิงยกมือเลยค่ะ ถิงถิงกินข้าวกับแม่ไหมลูกอันนั้นแน่เราอะนะ มาจ้ะหลังจากวัดนะคะ เราก็มาต่อกันที่ส้มตำจ้า ชื่อว่าร้านแซ่บอีหลีนะคะ อยู่หน้าค่ายนเรศวรนะทุกคน ซึ่งร้านเนี้ยก็คือแบบอาหารโคตรน่ากินดูสิจ้า เดี๋ยวลองนะคะที่นี่เลย ไส้ทอดกระเทียมจ้ะ อร่อยมาก อันนี้ ลาบ ที่นี่คือแบบใส่เครื่องในมาด้วยนะ ร้านนี้เขาเปิดมา36 ปีแล้วนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ คนเยอะมาก รีวิวก็ปาเข้าไป 1,100 รีวิวนะคะ ใครที่มาแบบหัวหินชะอำอะไรอย่างเงี้ย และอยากได้ feel ส้มตำแซ่บๆ เบื่ออาหารทะเลก็มาลองร้านนี้ได้นะ เพราะว่าคนเยอะจริงทุกคน นี่จ้ะตับหวาน ลิ้นย่างโคตรอร่อยใครมาร้านนี้แล้วกินเนื้อห้ามพลาดลิ้นย่างนะ โคตรอร่อยทุกคน อร่อยแบบ ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยอ่ะ แซ่บอีหลี อร่อยมาก มาที่ร้าน Air Space นะคะซึ่งที่นี่เขาก็จะแบบมีเมนูแบบพวกกาแฟหลากหลายมากทุกคน เราก็ไม่รอช้า เขาก็เลี้ยงหลานกันไปสนุกสนานบรรยากาศร้านก็คือ ดีมากจ้า นี่เป็นร้านแบบนี้เลยนั่งห้องแอร์ชิลๆนะคะเป็นนักรบย่อมมีบาดแผลนะจ๊ะดูจ้ะบาดแผลบนใบหน้า เอ็นดูมาก ดูบาดแผลน้อยๆ ถิงถิงชอบไหมลูก วันนี้ใส่ชุดแบบชิลๆนะคะ เป็นเอาฟิตแบบพร้อมออกข้างนอก ว้าว ว้าว เริ่ม ว้าว โอ้ my god มาแล้วจ้าอันนี้คือขนมหวานที่ร้านนะคะ แล้วก็ส่วนคุณแม่ก็คือสั่ง นี่จ้ะเอสเปรสโซ่มาที่นี่ นี่แล้วก็มี toast ด้วยจ้ะ ก็คือจัดเต็มมาก ไม่ค่อยเข้มเนาะอารมณ์เหมือนอะไรรู้ปะ โอเลี้ยง <laughs> เป็น toast อร่อยมาก ร้านนี้ของหวานอร่อยมากเลยทุกคนแอร์สเปซ มาครั้งแรกแล้วแบบ อร่อยว่ะอร่อยมากตอนนี้นะคะเรามากันอีกที่หนึ่งนะคะชื่อว่าร้านเลสซีซึ่งทุกครั้งที่มาหัวหินนะคะจะต้องมาร้านนี้ทุกคนก็จะมีนะคะพวกบาร์นั่งชิลเนาะแต่ว่าที่ชอบมากๆเลยนะก็คือนี่บรรยากาศคือดีมากๆเลยทะเลแบบนี้แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมาแล้วคือลมดีมาก ส่วน นี่จ้ะ ลูกดิฉันก็คือนอนหลับฟินไปแล้วเรียบร้อยเป็นคุณแม่แล้วก็ต้องยังแซบอยู่นะจ๊ะซึ่งเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ก่อนที่จะไปลงทะเลนะคะอย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือกันแดดจ้าเดี๋ยวคุณแม่จะขอทากันแดดก่อนนะคะไม่ไหวจริงๆอันนี้เนี่ยทาได้ทั้งหน้าทั้งตัวนะที่สำคัญก็คือเนื้อเบามากไม่เหนียวเนื้อหนานะอย่างเราไปทะเลหรือว่าออกกิจกรรมกลางแดดนะคะก็คือไม่ดำจ้ะไม่เหนียวตัวจ้ะ นี่ทาไปเลยจริงๆสามารถทาทับเมคอัพได้นะคะทุก 2-3 ชั่วโมงเลยนะก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราออกไปถ่ายรูปกันเลยค่ะ
Dance to the tune that you're humming. No, my body don't move like that. Don't make me pretend I don't see your shortcomings. You'll be
นี่ก็คือเกินไปมากทุกคนเรามาถ่ายรูปริมทะเลแต่เขามาเสิร์ฟเราถึงนี่ ค็อกเทลริมทะเลนะคะ แล้วดูความสูงนะคะ อาหารมาแล้วนะคะ หลังจากที่เราถ่ายรูปสวยซึ่ง อาหารก็คือน่ากินมาก อันนี้เทซุปทัฟเฟิลได้เลยค่ะ ร้านนี้คือแบบอาหารแบบ the best เลยนะคะ หลังจากที่เรานะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วทุกคนคือ แดดร้อนมาก แต่ดูหน้าฉัน หน้าก็คือยังอยู่ครบนะคะ หน้าก็คือยังเต็มอยู่ แดดร้อนมากแต่แบบมันสวยมากๆจริงๆทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะ ทานอาหารกันค่ะ ขอชิมเลยแล้วกันหิวมาก scallop นะคะ จิบจิบเลยอ่ะทุกคนอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วเรียบร้อย กินนมและหวีผม ดูสิดูหน้าเขาสิทุกคน มันจะฟินไม่ไหวแล้วนะ เป็นนักรบย่อมมีบาดแผลนะคะ เอาจริงๆนะทุกคนคิดถึงการทำ vlog มาก แต่ว่าหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่แอมหายไปไหนอะไรเงี้ย แต่แอมจะบอกว่าช่วงแบบ 1-3 เดือนแรกเนาะที่น้องเกิดอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเราอะใช้ชีวิตหลังกล้องอะมาโหนานมากนะทำ YouTube มาเนาะ แต่ว่าพอลูกเกิดอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากใช้ชีวิตผ่านกล้องตลอดเวลาอะไรเงี้ย เราอยากจะเป็นทำกับลูกเพราะว่าลูกอะเป็นเด็กได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ก็คือน้องหญิง4 เดือนแล้วเขาก็เริ่มคอแข็งแล้วแล้วก็เอ้ยทำอะไรเขาก็เริ่มรู้เรื่องขึ้นนะคะ เราก็เลยอยากกลับมาทำ vlog นะคะ สนุกสนุกให้ทุกคนดูกันอีกนะคะ ถ้าแบบใครอยากเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็แบบฝากกดไลค์ให้คลิปนี้หน่อยเนาะอ่ะเดี๋ยวป้อนนมเสร็จแล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันค่ะ อาหารมาแล้วนะคะ ซึ่งที่นี่ก็คืออาหารน่าทานมาก ซึ่งจะเป็นอาหารนะคะ นานาชาตินะทุกคน ไม่ว่าจะเป็น Mexican food นะคะ อันนี้ก็เป็นทาโก้นะคะ แล้วก็มีนะคะเป็นอาหารฝรั่งเศสนะคะ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัว duck นะคะเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ จะเป็นอาหารอินโดจ้า ที่นี่ก็คือน่ากินมาก แล้วก็แบบ วิวอ่ะให้ดูวิวนิดนึง ชิลมากทุกคน ทุกคนจะให้ดูหน้าตอนนี้นะคะ หน้าก็คือยังไม่มันแต่ถอดขนตาออกนะ เพราะว่าหนักตามาก <laughs> ซึ่ง เดี๋ยวขอตัวกินข้าวแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาปิด vlog กันจ้ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็กลับมาถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วนะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนนะคะ ดูผิวหน้ากันแบบใกล้ๆนะคะ ซึ่งวันนี้ก็คือทั้งวันเลย แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เรียกได้ว่ายิงยาวตั้งแต่เช้าจะหลดแบบกลางคืนเลย ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะสำหรับ vlog เที่ยวหัวหินนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ หรือว่าอยากให้แอมนะคะทำคลิปอะไรก็สามารถ request กันมาได้เลยนะคะ คลิปนี้เนี่ยถือว่าเป็นแบบทริปแรกเลยนะคะ ที่มาเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็ถ่าย vlog ให้ทุกคนดูนะที่มากับถิงถิงนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะ enjoy นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวคุณแม่ขอตัวนะคะ ไปปั๊มนมไปนอนก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ vlog หน้าค่ะ บ๊ายบาย